สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อ้อมก็ไม่ได้มาแชร์การซ้อมวิ่งเนาะแต่ว่าอ้อมจะมาพูดถึงการซ้อมเอ่อวิ่งไปมาราธอนแรกของอ้อมนะคะ First Marathon ค่ะ ค่ะสำหรับตารางซ้อมของอ้อมนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง week นะคะ เป็นตารางซ้อม สิบสอง week แบบเข้มข้นไปมาราธอนที่บางแสนนะคะ Bangsaen42 เนาะก็อยากมาแชร์เพื่อนๆนะคะสำหรับการซ้อมไปมาราธอนนะคะสำหรับอ้อมนะคะ ตารางซ้อมก็โค้ชก็จะให้ตารางซ้อมมาทุก week นะคะ อ้อมก็อยากมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะอันนี้มีการพูดคุยกับโค้ชเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะมาทำตารางซ้อม สิบสอง week อ่าแชร์ให้เพื่อนๆซ้อมไปกับเราด้วยนะคะ ก็ target การซ้อม สิบสอง week เนี่ยจะเป็น target อยู่ที่ สาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็พื้นฐานของอ้อมนะคะก็คือ พี บี สิบ เค เนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ สี่สิบห้าจุดสามสอง นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เค จะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สามเก้าสามศูนย์ นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่า performance ช่วงนี้อ้อมเนี่ยไม่ได้ดีมากนะคะ เนื่องจากอ้อมอ่ะพักขาไป เพราะว่าขาก็คือมีอาการเจ็บนะคะ ก็ performance ช่วงนี้ยังไม่กลับมาเต็มที่เนาะสำหรับคนที่ performance ใกล้เคียงกับอ้อมนะคะ ก็สามารถใช้ตารางเนี้ยซ้อมวิ่งไปพร้อมกันกับอ้อมได้เลยนะคะค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะ ก็เป็นตารางวิ่งของ week หนึ่งเนาะก็คืออ้อมเพิ่งเริ่มซ้อมนะคะ อาจจะมาแชร์ช้าไปหน่อยนะคะ เพราะเพิ่งมีโอกาสได้พูดคุยกับโค้ชเนาะว่าเราอยากแชร์ตารางซ้อมกัน ก็อ้อมก็จะมาแชร์ทุก week เลยนะคะ แล้วก็ week แรกเนี่ยจะเป็นการแชร์ตารางซ้อมเฉยๆแต่ week ที่สองเนี่ยเราก็จะแชร์ตารางซ้อมของ week ที่สองแล้วก็เราก็จะมาพูดคุยกันถึงการซ้อมของแต่ละ week ของอ้อมกัน แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับอ้อมได้นะคะค่ะสำหรับ week นี้นะคะ ก็ week แรกเนี่ยก็จะมีตารางซ้อมทั้งหมด สี่ วัน จะเป็นวันวิ่งวิ่งโซนสามนะคะ ก็จะเป็นวันแรกเนี่ยจะเป็นวิ่ง สิบ กิโลเนาะ pace ห้าสามศูนย์ นะคะ วันที่สองเนี่ยจะเป็นการวิ่ง interval นะคะ ก็จะเป็นวิ่ง สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย นะคะ พัก เก้าสิบ วินาทีนะคะ วิ่งทั้งหมด สอง เซตด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น สองร้อย เมตรเนี่ยจะต้องวิ่งภายใน ห้าสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ สี่ร้อย เมตรนะคะ วิ่งภายใน หนึ่งร้อย วินาทีค่ะ แล้วก็ หกร้อย เมตรนะคะ วิ่งภายใน สอง นาที สิบห้า วินาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็วันที่สามเนี่ยจะเป็นการซ้อม long run นะคะ long run ก็จะเป็น สิบห้า เค pace ห้าห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ interval ที่เหมือน tempo นะคะ ก็จะเป็นการวิ่ง สาม กิโลนะคะ pace สี่ห้าศูนย์ นะคะ ทั้งหมด สาม เซตด้วยกันค่ะสำหรับตารางซ้อม week แรกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ week ถัดไปเนี่ย อ่าอ้อมก็จะมาแชร์ให้เอ่อตารางซ้อมให้เพื่อนๆเนี่ยก่อนประมาณจะพยายามมาแจ้งนะคะ ประมาณวันจันทร์วันอังคารไม่เกินเนาะเพื่อที่เราอ่ะจะได้ซ้อมไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ใน อี พี หน้าเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการซ้อมวิ่งของเราว่าทำอะไรยังไงไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่มี target ที่ใกล้เคียงกันมาซ้อมไปด้วยกันนะคะ อ้อมก็จะมาแชร์ทุก week เลยนะคะ ค่ะสำหรับตารางซ้อมของโค้ชอ้อมนะคะ คือโค้ชอ้อมเป็นชื่อว่าโค้ชพี่สเจเนาะก็คือเป็นโค้ชคนไต้หวันเนี่ยค่ะจริงๆพี่สเจเนี่ยเขาเป็นโค้ชสอนอยู่ที่ไต้หวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกับพี่มินเนาะทำให้เราได้มีโอกาสเจอกัน แล้วก็ทำให้มีโอกาสที่โค้ชอ่ะเอ่อเป็นโค้ชให้อ้อมด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณโค้ชพี่สเจมากนะคะ ที่ให้อ้อมอะได้มาแชร์ตารางซ้อมกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้อ้อมก็มีประมาณนี้เนาะ อี พี หน้าอาจจะมาคุยกันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้มาแชร์ว่าเราซ้อมอะไรยังไงกันไปแล้วบ้าง ถึงไหนแล้วซ้อมได้ไหมซ้อมไม่ได้ไหมอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ตารางซ้อมที่โค้ชให้นะคะ จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เกี่ยวกับการลงงานวิ่งของอ้อมนะคะ เพราะงานวิ่งของอ้อมเนี่ยอ้อมคุยกับโค้ชเรียบร้อยแล้วว่าว่าไม่ใช่งานวิ่งสำคัญนะคะ หมายถึงว่าเราลงงานวิ่งเพราะว่าอ่าเราอยากไปวิ่งแต่ว่าไม่ใช่วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะวิ่งประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการวิ่งแต่ละงานเนาะแต่งานวิ่งสำคัญของอ้อมจริงๆอ่ะจะมีแค่สามงาน ซึ่งโค้ชอ่ะจำเป็นจะต้องปรับตารางซ้อมให้เหมาะสมกับสามงานของอ้อมด้วยนะคะ ก็จะเป็นงาน สิบ กิโลที่บางแสนนะคะ แล้วก็เป็นงานเอ่อสิบ กิโลที่ฮานอย แล้วก็เป็นงาน ยี่สิบเอ็ด กิโลที่ไต้หวันนะคะ ก็เฉพาะสามงานนี้นะที่จะมีการปรับตารางซ้อมให้เหมาะสมกับการแข่งขันในช่วงนั้นของอ้อมนะคะ นอกนั้นก็คือเพื่อนๆสามารถใช้ตารางซ้อมของอ้อมซ้อมได้ตามปกติได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะกับ First Marathon ค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ จริงๆอ้อมตั้งใจจะพาเพื่อนๆน่ะไปดูสนามซ้อมของอ้อมด้วยนะคะ เพราะว่าปกติอ้อมจะพักที่คอนโดที่นี่เนาะ อ้อมก็เลยใช้ลานจอดรถของอีเกียนะคะ เป็นสนามซ้อมนะ ซึ่งปกติลานจอดรถของอีเกียเนี่ย ช่วงวันธรรมดาเนี่ยเขาจะปิดโซนนะคะ ให้จอดแค่ฝั่งนี้นิดหน่อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะไม่มีรถจอดแล้วนะคะ ก็จะมีนักวิ่งหลายท่านเนี่ยมาซ้อมที่นี่เหมือนกันนะคะ รอบหนึ่งก็ได้ประมาณ สามร้อย เมตรเนาะ ก็อ้อมก็จะซ้อมที่นี่โดยปกติก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็สามารถซ้อมที่นี่ได้ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยถ้าอยากวิ่งยาวหน่อยเราก็จะไปซ้อมรอบอีเกียกันนะคะ ก็ยังพอวิ่งได้อยู่นะคะ เพราะตรงนั้นช่วงเช้าก็ยังไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกเนาะ ก็เลยไม่ได้พาไปดูรถวิ่ง แต่ก็จะเป็นประมาณนี้ว่าซ้อมรอบลานจอดรถเนาะ โอเคค่ะ ไว้เจอกัน